ยงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป
สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับมาส่งงานเป็นปรีโมรุ่นรากหญ้านะครับผมก็อัปเดตปี 2024 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้เดินทางไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมลูกค้าใส่หูฟังนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดู
พี่เข้ามา มาควงนั่งนองพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ตำต้อยทางเลือกมันน้อยมากมีรวยมีสินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำงานหากินอยู่ที่เมืองอุดร
เบสลูกใหญ่ๆนะครับ
เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิได้เล่าที่ฉันเป็นเมียเช่า
ความถี่ที่ผมตั้งเอาไว้ก็คือผมจะตั้งแฟลตนะครับผมลองสังเกตดูนะแหลมผมไม่ต้องบูตเลยนะครับนะความถี่เสียงแหลมมาแบบครบๆเต็มๆเลยนะครับนะความถี่เสียงกลาง mid low นะครับผมตั้งไว้ตรงกลางหมดเลยนะครับ
ร้องได้ร้องช่วยกันอีกหนึ่งจ้า
ครับ
เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบอกอีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิได้เล่าที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจด้วยความลำบากข้าวปลามันแพงหลายสิให้เห็นจังใดพ่อแม่เพิ่นหาอยู่เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์
นะครับผมก็เดี๋ยวประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรีบจะส่งให้ลูกค้านะครับผมก็ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับผมตัวนี้นะราคาอยู่ 1,990 บาทนะครับโอนเงินจะส่งให้ฟรีนะครับแล้วก็มีประกันพังซ่อมฟรีให้ตลอดใช้งานนะครับตัวนี้เป็น volume กันฝุ่นแล้วนะครับผมแจ็คหลังเป็นทิฟฟานี่นะครับแล้วก็มีปุ่มปรับ gain ขาเข้านะครับลูกค้าท่านไหนอยากที่จะเพิ่มวงจรบลูทูธนะครับผมก็มี2ราคานะ700กับ 1,200นะครับก็แล้วแต่ลูกค้าอยากได้ราคาไหนก็แจ้งเข้ามาได้นะครับผมก็จะเป็นวงจรบลูทูธคนละแบบกันนะครับก็ขอบคุณลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามานะครับเดี๋ยววันนี้รีบจะส่งไปให้นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ